สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวดีของยูเครนมานำเสนอ ซึ่งประเทศยูเครนนั้นจะได้รับมอบอาวุธล็อตใหญ่จากฝรั่งเศส โดยเฉพาะปืนใหญ่อัตราจรแบบซีซ่าจำนวนมากถึง เจ็ดสิบแปด ระบบ พร้อมด้วยระเบิดนวิถีด้วยเลเซอร์ และอาวุธอื่นๆ นอกจากนี้สถานการณ์การรบในยูเครนยังมีข่าวว่าพวกเขานั้นสามารถจัดหนักกองทัพรัสเซียได้ใน Kreminna ส่วนรายละเอียดในเนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของยูเครนกันก่อนนะครับ ซึ่งการรบกันใน Kreminna นั้นกองทัพรัสเซียพยายามรุกเข้าใส่กองทัพยูเครนอย่างหนักในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเป้าหมายหลักๆของกองทัพรัสเซียก็คือ พวกเขาต้องการผลักดันแนวตั้งรับของยูเครนให้ห่างออกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุดแนวลำน้ำครับ แต่ว่าการรบกันในจุดนี้กองทัพยูเครนยังคงสามารถทำการตั้งรับเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น การต่อสู้นั้นเต็มไปด้วยความดุเดือด ยูเครนสามารถต้านทานการโจมตีของกองทัพรัสเซียเอาไว้ได้ โดยพวกเขานั้นได้ใช้ปืนใหญ่สนามกับดักระเบิดรถถังและโดรนแบบ เอฟ พี วี เข้าเล่นงานกองทัพรัสเซีย โดยผลการรบในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น กองทัพรัสเซียก็ได้สูญเสียทหารราบไปจำนวน สามร้อยห้าสิบหก นาย มีทหารบาดเจ็บอีกกว่า หกร้อยสอง นาย ถูกจับเป็นเชลยศึกจำนวน สาม นาย สูญเสียรถถังจำนวน เก้า คัน รถรบทหารราบจำนวน สิบแปด คัน ยานเกราะ ห้า คัน ระบบปืนใหญ่สนาม หก ระบบ อุปกรณ์พิเศษอีก สอง ระบบ ปืนครกอีก หนึ่ง ระบบ และโดรนตรวจการอีก สอง ลำครับ โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของไทยก็ได้วิเคราะห์เรื่องนี้เอาไว้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นกำลังฉวยโอกาสที่กองทัพยูเครนกำลังขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่ พวกเขานั้นจะทำการผลักดันแนวตั้งรับของกองทัพยูเครนให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นจะส่งทหารของตนเองเข้ามาในพื้นที่เพื่อสร้างฐานที่มั่นแข็งแรงต่อไป ก่อนที่ทางการของยูเครนนั้นจะกลับมามีความแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ โดยมุมมองส่วนตัวของแอดมิน แอดมินมองว่ากองทัพรัสเซียนั้นไม่ค่อยให้ความสำคัญกับยอดการสูญเสียของฝั่งตนเองสักเท่าไหร่นะครับ พวกเขาหวังแต่เพียงว่าต้องการยึดดินแดนของยูเครนให้ได้มากที่สุด และสร้างฐานที่มั่นให้ได้มากที่สุด สิ่งนี้จะทำให้ยูเครนกลับมาขับไล่พวกเขาได้ยากมากๆในภายหลังนั่นเองครับ ซึ่งในภาพรวมแล้วก็ถือได้ว่าเป็นงานหนักของกองทัพยูเครนต่อไปเลยนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมการรบกันในพื้นที่ของบักมุดนั้นพบว่ากองทัพรัสเซียพยายามรุกเข้ามาทางใต้ของเมืองโดยเฉพาะพื้นที่ของคริสชิปยาแต่ว่าการรบกันในจุดนี้ยูเครนก็สามารถต้านทานกองทัพรัสเซียเอาไว้ได้เช่นกันครับส่วนการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองอาฟดีอิฟกานั้นพบว่าแนวรุกของกองทัพรัสเซียเริ่มที่จะขยับไม่ขึ้นพวกเขานั้นได้สูญเสียรถถังยานเกราะไปมากในจุดนี้จะพบว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้ใช้รถขนส่งจากจีนมากขึ้นซึ่งพวกมันนั้นเป็นรถที่ค่อนข้างบอบบางและไม่มีเกราะใดๆเลยนะครับกองทัพรัสเซียนั้นจะอาศัยรถเหล่านี้ขนฐานราบไปยังแนวหน้าและพยายามที่จะสร้างแนวตั้งรับเพื่อทำการรุกต่อไปแต่ก็นั่นล่ะครับคุณผู้ชมการรบกันในพื้นที่พบว่ารถที่มาจากจีนนั้นถูกทางการของยูเครนถล่มยับไม่เป็นท่าเลยครับซึ่งเราก็คงต้องเอาใจช่วยทหารยูเครนต่อไปสำหรับการต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศของพวกเขาครับและยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมทหารราบก็เสียชีวิตไป หนึ่งพันสามสิบ นาย รถถัง สิบเอ็ด คัน ยานเกราะ เก้า คัน รถขนส่งทางการทหาร สี่สิบเอ็ด คัน ปืนใหญ่สนาม ยี่สิบเจ็ด กระบอก โดรน ยี่สิบห้า ลำ ขีปนาวุธ หนึ่ง ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศ หนึ่ง ระบบครับ ถือได้ว่าวันนี้กองทัพรัสเซียสูญเสียหนักเช่นเคยครับ โดยเฉพาะทหารราบ ปืนใหญ่สนาม และรถขนส่งทางการทหารครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูข่าวดีของทางฝั่งยูเครนกันบ้าง โดยนายเซบาสเตียนเลคอนู รัฐมนตรีกลาโหมของฝรั่งเศสกล่าวว่า ฝรั่งเศสนั้นจะมอบปืนใหญ่อัตราจรแบบซีซ่าจำนวนมากถึง เจ็ดสิบแปด ระบบให้กับยูเครนในเร็วๆนี้ และพวกเขานั้นจะเพิ่มการจัดหากระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ให้กับยูเครนราวๆจำนวน แปดหมื่น นัดครับก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับยูเครนมากๆเลยนะครับ เพราะว่าปืนใหญ่อัตราจรแบบซีซ่านั้น พวกมันได้พิสูจน์ตนเองอย่างยอดเยี่ยมในแนวหน้าของสนามรบยูเครนมาแล้วอย่างโชคโชนครับ สำหรับปืนใหญ่อัตราจรแบบซีซ่า พวกมันติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร โดยติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกหุ้มเกราะขนาด หก ล้อ ออกแบบและพัฒนาโดยประเทศฝรั่งเศส พวกมันนั้นได้เข้าประจำการในครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ระบบซีซ่าสามารถปฏิบัติการโดยใช้ทหารประจำการ ห้า นาย โดยในกรณีเร่งด่วนสามารถใช้ทหารประจำการเพียง สาม นาย ตัวรถนั้นสามารถบรรทุกกระสุนปืนใหญ่ไปได้จำนวน สิบแปด นัด มีอัตราการยิงอยู่ที่ หก นัดต่อนาที มีระยะหวังผลอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตร การยิงนั้นจะเป็นการคำนวณการยิงโดยระบบอัตโนมัติ ใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมการยิงเต็มระบบ ทำให้ซีซ่านั้นสามารถเข้าที่ตั้งยิงและพร้อมยิงโดยใช้ระยะเวลาเพียง สอง นาทีเท่านั้น ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญ ที่จะทำให้ทางการของยูเครนนั้นสามารถต่อต้านการรุกรานจากกองทัพรัสเซียได้ดีเลยล่ะครับ ส่วนอาวุธชิ้นต่อมาในแพ็กเกจความช่วยเหลือใหม่ ก็ถือได้ว่ามีความน่าสนใจมากเลยนะครับ นั่นก็คือฝรั่งเศสจะมอบระเบิดนำวิถีอัจฉริยะความแม่นยำสูงอย่างเจ้าแฮมเมอร์ให้กับทางการของยูเครนเพิ่มเติม ซึ่งถ้าจะให้พูดไปแล้วระเบิดชนิดนี้มันก็คือชุดคิดคล้ายๆระเบิด เจแดม ของทางสหรัฐอเมริกาครับ แต่ว่าระเบิดรุ่นนี้มันจะมีข้อดีตรงที่ชุดนำทางของพวกมันนั้นจะมีให้เลือกใช้งานมากถึง สาม ระบบ ก็คือระบบนำทางแบบ จี พี เอส ทับ ไอ เอ็น เอส ระบบติดตามเป้าหมายด้วยอินฟราเรด และระบบพุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยเลเซอร์ นอกจากนี้ในส่วนท้ายของพวกมันนั้นก็จะมีปีกนำทาง และมีเครื่องยนต์ไอพ่นเชื้อเพลิงแข็ง เพื่อขยายระยะการโจมตี และเพิ่มความเร็วในการพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้อีกด้วย ส่วนระยะการโจมตีของแฮมเมอร์นั้นจะอยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร สามารถใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ส่วนในอนาคตนั้น ผู้ผลิตพวกเขาตั้งใจจะขยายระยะการโจมตีไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลเมตรครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของพวกมันก็คือ มีความสามารถในการโจมตีหลายเป้าหมายได้พร้อมกัน สามารถทำลายเป้าหมายที่อยู่นิ่ง หรือว่าเคลื่อนที่ได้ด้วยความแม่นยำสูง แฮมเมอร์นั้นไม่ต้องการการบำรุงรักษาที่มากนัก พวกมันมีประสิทธิภาพสูง และมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างต่ำ โดยผู้ผลิตชาวฝรั่งเศสนั้นได้อ้างอัตราความสำเร็จอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับอุปกรณ์นำทางระเบิดชนิดนี้ครับ โดยเจ้าแฮมเมอร์นั้นเราสามารถนำไปติดตั้งกับระเบิดธรรมดาขนาด สองร้อยเจ็ดสิบหก ปอนด์ ไปจนถึงระเบิดขนาดใหญ่ สองพันสองร้อย ปอนด์ได้เลยครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่สำคัญของยูเครนที่จะสามารถพลิกเกมได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ก็พบว่ายูเครนได้ใช้ระเบิดชนิดนี้กับเครื่องบินรบแบบมิก ยี่สิบเก้า มาแล้ว และในอนาคตนั้นชาวยูเครนพวกเขาก็หวังว่าจะได้เครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพอากาศของพวกเขานะครับ ถึงแม้ว่าการสู้รบกันในปัจจุบันชาวยูเครนจะต้องเสียเปรียบอย่างหนักต่อกองทัพรัสเซีย แต่ว่าพวกเขานั้นก็ไม่เคยยอมแพ้ และพร้อมที่จะสู้ต่อไป จนกว่าจะสามารถขับไล่กองทัพรัสเซียให้พ้นออกไปจากแผ่นดินของพวกเขาให้ได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ